ท่านเห็นออกไปนอกรถนี่ก็จะเป็นทุ่งนาสีทอง ของชาวบ้านก็ขณะนี้อยู่ในฤดูการเก็บเกี่ยวเราก็กำลังจะไปสำรวจพื้นที่บริเวณดอนกอก
สำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปผจญภัยณดอนกอกคอกม้า ดอนหมายถึงดงเล็กๆถ้าดงใหญ่ๆเขาเรียกว่าดงป่าดงดิบส่วนดงที่มันเป็นดงไม้ที่มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะแต่ไม่กว้างใหญ่เขาก็จะเรียกว่าดอน
ซึ่งยังเป็นที่ ร้างว่างเปล่าอยู่ มีประวัติการเป็นมาที่ น่าสนใจมากนะครับ เราก็จะได้นำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไปซึ่งเราก็จะเดินตามทุ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับ
สิ่งที่อยู่ในดอนก็จะประกอบด้วยเครือเขาเถาวัลย์พันเกี่ยวมากมายมันเหมือนสถานที่รื่นเริงนั่งชิงช้าเล่นของพวกภูตผีปีศาจชาวบ้าน
เดินตามคันนาไป ตอนนี้รถเราก็กำลัง ครับทีมงานของเรา
ในยุคก่อนเขาจะถือว่า
ก็กำลังจะพาท่านผู้ชม
ดอน ที่มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะเนี่ยจะเป็นที่สถิตของเจ้าปู่หรือเจ้าป่าเจ้าเขานั่นแหละ
ไปยังดอนเกาะคอกช้าง
ชาวบ้านเขาก็จะไปตั้งศาลเจ้าปู่ขึ้นมา เอาไว้ขอหวยบ้าง เอาไว้บะไว้บนค้าขายบ้าง บะไปว่าบน เวลาเข้าฤดูทำนาคือเดือน 6 เขาก็จะทำพิธีบนบานขอฝนจากเจ้าปู่ เพราะเชื่อว่าถ้าทำทุกปีฝนก็จะตกดี ข้าวในนาก็จะงดงาม
นี่คือน้ำสร้างนะครับ ผ่าหรือยังน้ำสร้างเนี่ย
ยังเลยครับ
ตรงทางเข้าเราจะมีบ่อน้ำ อะไรนะ หญ้างูสีเหลือง
อาจารย์เคยสอนอยู่
ศาลา
ให้เด็ดดอกอันเนี้ยแล้วก็ไปชุบสี ไม่มีอารมณ์โรแมนติกเลยอูดนี่
ครับบัดนี้เราก็ ถึงดอนกอกแล้วนะครับ ข้างในนี้เราจะพาท่านเข้าไปดูว่า บริเวณดอนกอกทั้งหมดนี่มันเป็นยังไง ที่มองไปทางโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนาราชป่าน้อยนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่เลยครับ เป็นมะกอก แก่แล้วก็ไปใส่ตำบักหุ่ง ก็จะมีรสชาติอร่อย
สำหรับประวัติของดอนกอกมีมาอย่างไรนั้นอาตมาก็ได้พูดเอาไว้ในคลิปแล้ว
ที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นศาลาไม้ไผ่ มุงด้วยสังกะสีซึ่งชาวบ้านนาราชกรนั้นก็สร้างให้พระที่ท่านมาอยู่ ในระยะหนึ่ง ดอนกอกนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับประมาณ 21 ไร่ก็เป็นสถานที่ สมัยโบราณโบราณมีชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่า สถานที่ตรงนี้สมัยหนึ่งมีคนมานั่งอึนั่งปล่อยทุกข์ เป็นอันต้องตายกันทุกคนคำว่ากอกนี่หมายถึงไปยาสูบของคนโบราณซึ่งขุดพบเป็นอย่างมากในสถานที่ตรงนี้ หินที่สร้างเขาพระวิหารภูเขาพนมรุ้ง ปราสาทหินพิมายปราสาทหินเมืองสิงห์ก็จะเป็นหินชนิดเดียวกันซึ่งหินอันนี้ในแถบนี้ไม่มีสายแร่หินเหล่านี้ซึ่งเรียกว่าหินแรง
ที่นำภาพหินศิลาแลงหรือหินแลงมาประกอบในคลิปนี้
หินแรงนี่เป็นหินที่แข็งแกร่ง
ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าคอกม้าที่มีปรากฏอยู่ในดอนเขาสร้างด้วยหินชนิดไหน
สร้างปราสาทคนในยุค สมัยขอม ภาพที่เห็นอยู่ด้านโน้นก็จะเป็น ต้นไม้เรียกว่าต้นอีขาวคู่หนึ่งเราจะพากันท่านไปดูนะครับ ที่เห็นนี้คือเป็นกุฏิ ชั่วคราว ชาวบ้าน ได้สร้างเอาไว้เวลาพระธุดงค์สัญจรมา ก็จะมาพักอยู่
ภาพที่เห็นอยู่บนดินนี้คือลักษณะของคอกม้า
ที่เห็นอยู่นี้เรียกบุ้งนะครับเป็นบุ้งที่ชาวบ้านบอกว่าเขาจะขึ้นมีหลายสีแล้วขึ้นลักษณะเหมือนเศียรพระก็จะเป็นแหลมๆลงมาข้างล่างลักษณะบุ้งก็จะจับกันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงปลายต้นที่เขาขึ้นนี่เป็นต้นกอกนะครับ ขุดลงไปมันก็จะเป็นแนวของกำแพงนะครับคือจากโน้นมา จากนี้ไป ข้างในก็เป็นคอก
ประวัติโดยละเอียดของคอกม้าอาตมาจะนำมาเสนอในคลิปต่อไป ซึ่งก็จะเป็นคลิป ต่อเนื่องเรื่องราวของสถานที่โบราณในตำบลนาราชควายซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาตมา ภารกิจในการเผยแผ่ธรรมนั้นอาตมาทำตั้งแต่ยังสมัยเป็นคฤหัสถ์ จัดโครงการบวชภาคฤดูร้อนสมณเณรใจสิงห์วันพ่อวันแม่แห่งชาติ เมื่อมีกล้องวิดีโอแล้วก็ได้พาเด็ก
กระดูก
ให้กระดูก
ก็เป็นของรุ่นเดียวกัน
ๆไปผจญภัยตามสถานที่อาถรรพ์ต่างๆ
แต่ของอีปงสิใหญ่กว่านี้จักหน่อย
แล้วแต่รุ่น
เพื่อพาเขานั่งสมาธิ
ใส่กระดูกเด็กกระดูกผู้ใหญ่
ได้ผลดีมากเลยโยม
อาจารย์ว่าจะทำประวัติอันนี้ไง
เสียดายที่งบประมาณในการทำงานมันไม่มี
แล้วก็ไปรวบรวมไหทั้งหมดเนี่ยมาไว้ที่เดียวกัน
หายไปแล้วนะอีปง
นะ ก็ขอจากหลวงปู่บ้างอะไรบ้าง
หายก็ช่างมันก็เอาที่ไม่เหลือมาใส่รวมกันไว้
พอเป็นค่าน้ำมันพอเป็นค่าอาหารเลี้ยงเด็กๆ
เห็นไหม
นี่
แต่
ตัวนั้นนะ
ในทุ่งเนี่ยขุดอยู่เจออีกเยอะ
ส่วนใหญ่ก็ทำจากบ้านเตรียมจากบ้านไป
ว่าที่บ้าน
ย่างอ้อมนั่น
หัวที่บ้านห้องเขาสะกดวิญญาณ
ก็เลย เอาตั้งขึ้นทั้งเทิงพอตั้งขึ้นทั้งเทิงเสียเลยนะ <laughs> จักไปไส
อยากลองดี
แต่อิมปงมันคนสะมันสิเป็นงานมั่วอยู่นี่นะ
ตำแหน่งของ นาก็คือ รวบรวม เพื่อนฝูง ดูต้นเนี่ย นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปวก
การที่เรามีกล้องวิดีโอบันทึกกิจกรรมต่างๆนั้น มันเป็นการกระตุ้นความสนใจของเด็กๆได้ดีมากเลย อาตมาเป็นคนชอบเก็บข้อมูล
อยู่ตรงกลางเลยนะอยู่ตรงกลาง
มันไหม้แล้ว บอซื้อเอาอันนี้ ซื้อเอาอันนี้แต่ว่าอันนี้ทำเอาทำพี่ปุ้ยก็ได้ว่าซื้ออุ้ยนะอุ้ยนี่ สุดแล้วมัน
พาเดี๋ยวแล่นแล้วนะกระทุ่ง
พอแล้วไหม ทำสวยเนาะเนี่ย อย่าไปพูดอย่างนั้นอยู่ไม่ได้อีกนะ
เฮ้ย
โอเค
ตกลง
อุ้ยมันติดแล้วเฮ้ย ได้ โอเค
ได้ ทำอย่างประณีต
ทำไมแม่มันจะลึกแต่เนิ่นๆ
บ้าบ้าโอ้ คง
ดำรงอยู่ด้วยสติ
ดำรงอยู่ด้วยสติ
ด้วยดำริที่ตั้งใจไว้
ด้วยดำริที่ตั้งใจไว้
จะสร้างคุณงามความดี
จะสร้างคุณงามความดี
ขอให้ความตั้งใจของข้าพเจ้า
ขอให้ความตั้งใจของข้าพเจ้า
จงมีอยู่ชั่วนิรันดร์
จงมีอยู่ชั่วนิรันดร์
เปรียบเสมือนสายน้ำ
เปรียบเสมือนสายน้ำ
ที่อยู่คู่กับแผ่นดิน
ที่อยู่คู่กับแผ่นดิน
แผ่นฟ้า
แผ่นฟ้า
ชั่วกาลนาน
ชั่วกาลนาน
ไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปเองดอก วายโยวายโย
อยากใส่เกงขาสั้นบ่ เสียงทองใคร
สำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป